สวัสดีครับ กลับมาพบกับ DooNoob Channel วันนี้อยู่กันในเกม Gray Zone Warfare นะครับ ซึ่งเกมนี้ถือว่าออกมาใหม่ได้ สดๆ ร้อนๆ เลยนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการทำ quest นะครับของ NPC ที่ชื่อว่า GUNNY Quest นี้ชื่อว่า Cache Retrieval นะครับ สิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ ก็คือเราจะต้องไปตามหาพิกัดนี้นะครับ ก็คือที่ Warehouse กับ Lumber Yard นะครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ตรงจุดนี้นะครับใน Messenger นะครับ เราต้องไปรับตัวที่ชื่อว่า Tracker 2 อันก่อน กด Collect เข้ามาเลยนะครับ ทีนี้มันก็จะมาอยู่ในตัวของเรา ให้ลากมาไว้ใน Safe Lock นะครับ เพราะว่าถ้าเราตายแล้วของจะไม่หายนะครับ เมื่อเราใส่ไว้ที่ Safe Lock แล้วเราก็จะไปจุดแรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ map จุดที่เราจะต้องไปมี 2 จุดนะครับ คือ Lumber Yard กับ Warehouse แล้วก็อยู่ใกล้ Bravo 2 นะครับ ซึ่งผมจะต้องไปที่ Lumber Yard ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเรามาลง Bravo 2 ตรงนี้ แล้วก็วิ่งมา Lumber Yard แล้วก็ลงมาที่ Warehouse นะครับ เดี๋ยวเราเรียกฮอเลย แล้วก็ mark จุด Lumber Yard ไว้นะฮะ จะสังเกตว่าจุดที่เรา pin นะครับจะอยู่ตรงด้านบนของจอนะครับ ตรงทิศ ตอนนี้เราก็ไปรอฮอของเรากัน ตอนนี้เรากำลังจะไปจุดที่ชื่อว่า Bravo 2 เราจะมาลงตรงจุดนี้นะฮะ แล้วเราก็จะวิ่งผ่านมาที่จุดนี้ Lumber Yard จุดที่เราจะไปนั้นเราได้ pin ไว้แล้วนะครับ ดูจากทิศตรงบนจอเราเลยนะครับ แล้วก็วิ่งตาม mark นี้ไปเลย เราใกล้ถึงจุดที่เราจะต้องไป locate แล้วเอา GPS tracker วางแล้วนะครับ แต่ก็ต้องระวังศัตรูด้วย เฮ้ย นั่นศัตรูหรือเปล่า เอ้ย เพื่อนเรา นี่นะครับ ในห้องนี้นะครับ เป็นจุดที่เราต้องไป locate นี่นะครับ เราก็วาง tracker ได้เลย พอเรามาดูที่ quest นะครับ เสร็จแล้วนะครับ จุด Lumber Yard ต่อไปเราจะไปที่ Warehouse กันนะครับ กดแบบขึ้นมาดู Warehouse จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ mark ไว้ได้เลยจริงๆมันปิดประตูไว้นะครับ เราเปิดประตูแล้วก็มาที่กล่องแดงๆเนี่ย วางเข้าไป เรียบร้อยครับผม quest นี้ก็ถือว่า complete นะครับ เดี๋ยวเราก็นั่งฮอกลับไปที่ base อีกทีหนึ่งแล้วก็ไปส่ง quest ได้ ตอนนี้เราก็สามารถส่ง quest ได้เลยนะครับ ไปที่ Vendor นะครับ เลือก NPC ที่ชื่อ GUNNY แล้วไปที่ Task นะครับ ก็ complete เรียบร้อยครับ quest นี้ก็เป็นอันสิ้นสุดนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่อง DooNoob ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ